สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนำข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุ พิเศษครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มเป็นรับสูงสุดเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสูงสุดนะครับ ยี่สิบหก เมษายนคือเมื่อวานนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงพม.เสนอครับ มาตรการเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มตามช่วงอายุครับเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับ เดือนที่จะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนหกห้า หกเดือนก่อนนะครับ โดยคาดว่าจะต้องใช้จ่ายจะต้องจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนตามจำนวนที่ ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาไว้นะครับใช้งบประมาณจากงบกลางนะครับเป็นจำนวนเงิน แปดพันสามร้อยสี่สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับโดยมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับมีผู้สูงอายุหกล้านสี่แสนกว่าคนนะครับ ก็ อัตราเดิมนี่ผู้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนี่รับหกร้อยบาทต่อเดือน คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ เพิ่มเติมก็จะจ่ายเพิ่มจาก เพิ่มให้เดือนละร้อยครับจากหกร้อยบาทเพิ่มหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นรับ เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ โดยได้เดือนเมษาถึง เมษาหกห้าถึงกันยาหกห้า หกเดือนนะครับ ก็ใช้งบประมาณ สามพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทเศษๆนะครับ ส่วนผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีมีอยู่สาม สามล้านเศษสามล้านกว่าคนนะครับ ก็อัตราเบี้ยยังชีพเดิมเดือนละเจ็ดร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเนี่ยได้รับเดิมได้รับเดือนละเจ็ดร้อยก็เพิ่มให้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็อัตราใหม่ก็จะได้รับเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาท ใช้งบประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเศษๆนะครับ ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีมีอยู่หนึ่งล้านสองแสน กว่าคนนะครับหนึ่งล้านสองแสนกว่าคน เดิมเบี้ยยังชีพจ่ายอัตราเดือนละแปดร้อยบาท ก็จะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้เดือนละสองร้อย ก็ทำให้อัตราใหม่ได้รับเบี้ยยังชีพเป็นเดือนละ หนึ่งพัน ใช้งบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเศษๆนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป มีอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน เดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละพันก็จะเพิ่มให้ อีกเดือนละสองร้อยห้าสิบบาทก็เพิ่มเป็นรับเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสี่ล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ รวมทั้งสิ้นผู้สูงอายุมีทั้งสิ้น สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับก็จะได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพ ในอัตราผู้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็ได้เพิ่มมาเดือนละร้อย จากเดิมนะครับผู้อายุผู้อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ก็ได้เพิ่มเดือนละร้อยห้าก็ได้เพิ่มเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบจากเดิมที่เคยได้รับ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ก็ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเดือนละสองร้อยอายุ เก้าสิบ ขึ้นไปก็ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเดือนละสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะใช้เงินที่เอามาเพิ่มให้กับผู้สูงอายุนี้ หก เดือนนะครับ ก็จะใช้งบประมาณทั้งสิ้น แปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเศษๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า จะเป็นการเพิ่ม ในช่วงระยะเวลา หก เดือนก็คือเมษายน หกห้า ถึงกันยายน หกห้า ก็ถือว่า ช่วยผู้สูงอายุได้มากทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจาก หมดรอบการช่วยครั้งนี้แล้วก็ต้องรอติดตามข่าวจากรัฐบาลต่อไปว่า เดือนตุลาคม หกห้า เป็นต้นไป จะช่วยแบบนี้อย่างต่อเนื่องไหม หรือว่าจะเพิ่มให้เฉพาะในช่วงเมษาถึงกันยายน หกห้า นี้ก็ยังมีข่าวจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ